ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
มิวมุก Channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แม่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเปิดกระเป๋านักเรียนหรือว่าไปแอบดูนะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะจัดกระเป๋านักเรียนค่ะเพราะพรุ่งนี้นะจะเป็นวันเปิดเทอมวันแรก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ เอาอะไรไปกันบ้างนะ ตามไปดูกันเลยอยู่ในห้องค่ะไป จ้าเอ๋อยู่ไหนกันเนี่ย จะนอนอะไรอย่ามาฟอร์มอย่ามาฟอร์มดีแล้วๆไหนเอากระเป๋านักเรียนจัดถึงไหนแล้ว ทำมาเป็นนอนดูสิ ไหนกระเป๋าน้องมุกเสร็จหรือยัง
ไปเลย
หายกันมานานแล้วก็จัดไปถึงไหนแล้วเนี่ยไหนเอามาดูของใครก่อนดี
นี่ของพี่หมิว
ไหน
อันนี้ได้กระเป๋ามาใหม่แล้วก็ติดพวงแจมีมัดขอญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
ไหนลูก แล้วของน้องมุกล่ะคะ
ข้างหน้าก็ กำลังสลืมสลือกำลังตื่น
เหนอจ้าเร็วๆลูก
แต่น้อง
ทำเป็นฟอร์มดีทำเป็นนอนกันนะ
และนี่นะคะของหนูก็
อ่ะเปิดของใครก่อน
พี่หมิว
อ่ะเปิดดูมีอะไรบ้างพี่หมิวใส่อะไรไปในกระเป๋าบ้าง
ก็เหมือนเดิมนะแต่ว่าเพราะเอาของที่อยู่ในกระเป๋า นี่
แอบมาจัดกระเป๋ากันในห้องนอนเพราะว่าเย็นนั่นเองเปิดแอร์
อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าดินสออันนี้ไปซื้อกับลุงมาเดี๋ยวที่ได้อย่างนึงนี่ไปซื้อกับคุณลุงมาเปิดให้ดู
อ่ะชูขึ้นมา
ก็จะมีเป็น
ไหนมีอะไรบ้าง แต่หนังสือพี่หมิวได้วันเปิดเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ก็จะเป็นพวกปากกาดินสอนะคะ
ไหน
มีลิปควิดด้วยแหละ
โอ้เยอะมาก
แอบใส่ไว้
แล้วก็มีอะไรอีกเอาไป
แล้วก็จะมีอะไร เครื่องมือพวกโอ้เยอะ
น้องมุกก็ถล่มออกมาเลย
เครื่องมือวงเวียนนะคะเพราะว่าอย่างพี่หมิวก็ต้องใช้แล้วว่า นี่เยอะมากนี่อีกเซตหนึ่งด้วยนะคะน้องมุกเอาออกมาทำไมแล้ว
กระเป๋านักเรียนก็จะเป็น
เดี๋ยวค่อยเอา
ชื่อโรงเรียนอันนี้ซื้อมาใหม่ๆเลย
แต่ที่จริงอ่ะอันเก่าของพี่หมิวอ่ะชื่อมันจะอยู่ข้างหลังอ่ะพี่หมิวชอบแบบอยู่ข้างหลังมากกว่าแบบนี้มันในนี่ไง
ก็ไม่เป็นไรก็เขียนเป็นชื่อย่อก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ด้วยกันลื้อออกมาใหม่
ไหนเบอร์ดูซิเปิดที่อะไรอย่าง
แล้วก็จะมีสีคือทำไมเตรียมไปสองกล่องเพราะส่วนมากเพื่อนจะยืมสีพี่หมิวพี่หมิวก็
อันนี้น้องมุกให้พี่หมิว
แล้วเพื่อนก็จะยืมกล่องนี้พี่หมิวใช้กล่องนี้เวลายืมได้นะพี่หมิวก็ไม่ได้ห่วงนะคะ
โอเค จ้ะ
ต่อไป
ให้เพื่อนมีน้ำใจอ่ะ
ดีแล้วเรามีเยอะเราก็ให้เพื่อนยืมได้ลูกไม่เป็นไร
นี่อันนี้เป็นสมุดนักออมอันนี้เป็นสมุดที่พี่หมิวไว้จดเล่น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 ไม่มีอะไรทำก็จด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 
เขียนมั่วซั่วไปหมด
แล้วก็ฉีกฉีกฉีก
ฉีกทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวดูทีละกล่อง
แล้วมีอะไรอีก
อันนี้ซื้อมา800
ใช่เป็ดร้อยอันนี้คุณแม่ซื้อให้ ซึ่งในนี้มันก็อันนี้ก็เก็บไว้
น้องหมูเกาจักรแลทำไม
นี่จะบอกให้มีส่วนลด
เหม็นจักรแลตัวเอง
ส่วนน้ำด้วยนะ
มันหมดอายุแล้วมั้งลูก
เหม็นจักรแลตัวเอง
ว้าย
แม่
เป็นขนมเปี๊ยะ
เป็นขนมเยลลี่
ขนมเปี๊ยะ
ไม้บรรทัดแล้วอันใหม่ที่แม่ซื้อมาให้เอาใส่มายัง
ยังไม่ได้ใส่รอเขียนชื่อก่อน
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปเขียนชื่อหนัง่
นี
อันนี้มีอะไรขอดูหน่อย
สืออีก
อันนี้เป็นแฟ้ม
ให้น้อง แฟ้มเยอะมากอะเอาแฟ้มไปมาเยอะแยะ
Little Twin Star ไม่อันนี้มันเป็นที่รวมงานไง
อย่าให้ยับนะหนังสือ
ใช่ไหมพี่หมิวเก็บไว้อันนี้ก็ สมุด
น้องมูจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าพี่หมิวเหรอ
สมุดโน้ตนะคะสมุดโน้ตโน้ตอะไรโน้ตดนตรีนะ
โน้ตแปด
โน้ต
โน้ตแปด
โอเคต่อไปน้องมุกอย่าพึ่งเลยโอ้น้องมุกอย่าลืมกระจุย
น้องมุกอย่าลืมกระเป๋าพี่เขาสิลูก
แล้วเราก็จะมีที่เป่าเมโลดี้อ่ะ
อะไรก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดบ้างนะลาขึ้นหรือเปล่า
ดำ
เอาไปต้มเขาต้องเอาไปต้มน้ำร้อน
แล้วก็สมุดเล็กๆนะคะ กระดาษโน้ต
โอเค
แล้วก็
อันนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อไปล้างให้ก็ได้
อันนี้ เล่นขายเครียดที่โรงเรียน
พอเล่น
นะพกไปโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูก็ยึด
เล่นเลยเล่นเลย
ครูไม่ยืนหรอกพี่หมิวไม่เล่นพี่หมิวเล่นตอนเที่ยง
เล่นหน่อย
อันนี้ไม่ได้เอา
น้องขอเล่น
ให้น้องลองเล่นดิ
ไป
น้องเล่น
จริงๆไม่ควรจะพกของเล่นไป
นี่ดูนะ
เขาเป็นที่ขายเครียด
ดูนะหนึ่งสองสาม
ว้าย โอ้โห
แล้วก็ อย่างต่อมาเป็นที่ตัดเล็บเผื่อครูตัวเล็บ
เอาที่ตัดเล็บเลย
ตอนเที่ยงอะเวลาครูเขาเวลาเรียน
เฮ้ย
วิชาบางวิชาก็รีบตัดเลย
โอเค
ตัดกัดเล็บตัวเอง
แล้วมีอะไรอีก
นี่พี่หมิวตัดแล้วนะพรุ่งนี้เปิด
รีบร้อนเกินกัดนิ้วเลย
นี่เป็นของที่อยู่ในกระเป๋าพี่หมิวนะคะทั้งหมด
อันนี้กระเป๋าหน้านะ
แต่หนังสือเรียนก็รอเปิดเรียนใช่ไหมลูก
อาจจะไว้ที่โรงเรียนไม่ก็ไว้ที่บ้าน
อ๋อ
บาง
ของน้องมุกแบบเยอะมากวันนั้นที่เราได้ทำคลิปแล้ว
นี่เอ้ยน้องมุกอย่าเพิ่งอย่าซิปพี่หมิวค่ะ
กระเป๋าผ้า
กระเป๋าสุขภาพค่ะ
ไหนใบใหม่ที่แม่พาไปซื้อ
สีดำชอบมากเลยอะ
ก็เดี๋ยวก็สกปรกเหมือนเดิมอ่ะใบเก่าก็สกปรกมาก
แดงสี
เรือคิดวิไล
เดี๋ยวก็เขียนชื่อ
แล้วก็จะมีอะไรอีกฝั่งนี้
มีขนม
ไม่ใช่ขนมดิกชันนารี
พี่หมิว ดิชนาลีลิลี่
เดี๋ยวเด้อ
พี่หมิวเอาลิลี่ไปด้วย
Dictionary
มีทั้งหมด2 เล่มนะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ไม่มีอะไรพี่หมิวจะเอาไปใส่น้ำ
อ้าวน้องก็จะเอาน้ำไปด้วยน้องจะ
เพราะว่าพี่หมิวบางวันอะที่โรงเรียนพี่หมิวน้ำมันก็จะไม่ค่อยทำงานต้องลงไปลงอาหารอีก
เอาน้ำไปด้วย
<laughs> ก็แบบ
นี่จะบอกเลยให้น้ำน้องมุกอ่ะมีให้กินอยู่แล้วค่ะน้องมุกกินข้าวโลก
ค่ะ นี่เป็นดิชันนารี
เรียน
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
น้องมุกแลดูวุ่นวายมากไหนลูก
เมื่อกี้มีตัวอะไรโผล่มา
นี่เป็นอะไรนะลูกพจนานุกรม The Dictionary โอเค
เป็นดิชันนารีนะคะ อันนี้ดิชันนารีอันนี้พจนานุกรมเดี๋ยวเราไปดูของน้องมุกกัน
น้องมุกโชว์
ของน้องมุกก็จะเป็นแบบนี้แบนแต่อยู่เลย
คือน้องมุกก็ที่จริงน้องมุกยังไม่จัดไม่เสร็จหรอกแต่น้องมุกยัดเข้าไป
อ๋อ
และแบนแต่เลย
ไหนมีอะไรบ้างของหนูอ่ะดินสอเตรียมยัง
เป็นดินสอกับไม้บรรทัดช่องหน้า
ไหนสวยปะ เหลายังอ่ะ
เกิดแล้ว
เอาไปทั้งกระเป๋าเลยเหรอแล้วกล่องดินสอที่แม่ซื้อให้มา
ยังไม่ใช้อันนั้นใช้ตอน
เทอมสอง
ใช่
แล้วจะให้รีบซื้อทำไมอ่ะ แล้วมันเปิดง่ายหรือเปล่าอันนั้นนะลูก
มันลึก
ดูนะหนึ่งสองสาม
จริง
ระวังมันหลุด
พี่ต้องเก็บเจอเด็กหรือ
โอ้ไหนน่ารักมากเลย โอ้ เยอะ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 
จะบอกให้นี่พี่หมิวอ่ะมีความลับอยู่ข้างในนี้สุขคูณ
เย้
ดีแล้วก็เอาไว้ท่องไงลูก
อันนี้นะคะเป็น
ไม้บรรทัดเดี๋ยวเอาไปเขียนชื่อทั้งหมดเลยเดี๋ยวคืนนี้แม่รีบเขียนให้ก่อน
ที่จริงอ่ะโรงเรียนน้องมุกอ่ะใช้บรรทัดมาใสๆแต่ของพี่หมิวจะใช้แบบไหนก็ได้แต่หนูชอบใช้ใส
น้องมุกอะกลัว
แล้วที่แม่ซื้อมาให้ใหม่ใช้ได้ไหมที่มีสี่สีโอเค
ใช้ได้
อ่ะน้องมุกเปิดต่อ
นี่นะคะเป็นไม้บรรทัดใสค่ะ
อ่ะน้องมุกอ้ากระเป๋าออกเปิดกระเป๋าออกให้เพื่อนๆดูซิลูก
นี่นะ
ที่เห็นพี่หมิวเก็บนี่คือเจอเด็กลึกนะคะเลยต้องเก็บ
เก็บไปเรียบร้อยลูกกระเป๋านักเรียน
น้องมุกจะให้ดูอะไรของน้องมุกดีมากมีที่ล็อกขวดน้ำแบบนี้
ใช่
ไหนไหนไหน
คืออยากได้กระเป๋าดำมุกมากเลยอะ กระเป๋าพี่หมิวก็ดีนะมีหลาย
ป.5 มีเนนารีแหละ
ไหน นี่เป็นกระเป๋านักเรียนน้องมุก
ทุกคนอาจจะงงว่าพี่หมิวกับน้องมุกกับนี่
หนึ่งสองสาม
ว้าว
จะออกมาให้ดู
อันนี้ก็ยังส่วน
อันนี้นะคะเป็นหลักภาษาไทย
อ๋อ
อันนี้คือส่วนหนึ่งของน้องมุกใช่ไหม
แล้วก็เป็น อะไรอะพระพุทธศาสนาอันนี้แปะชื่อคุณแม่
แต่ชื่อคุณแม่คุณแม่ไม่ได้เรียน
แปะชุดแปะชื่อของ
แต่ชื่อแล้วน้องมุก
แปะชื่อได้ลงไปยังคะ
ลงมาแล้วค่ะ
อันนี้ภาษาปากีนะ
ระวังหลุดลูกเดี๋ยวเราไปแปะสกอตเทปใหม่
พาทีพาทีพาที
ตั้งใจเรียนรู้ไหม
ความจริงมันมีเยอะกว่านี้น้องมุกจะ
ทยอยเอาไปใช่ไหม
ค่อยทยอยไป อันนี้คัดไทยคัดไทย
พรุ่งนี้อาจจะให้คุณแม่ ใส่นี่ไปให้ก็ได้นะ
รถใหญ่ อันนี้คัดไทยนะคะจะเป็นโอ้น้องมุกเรียนได้แล้วอันนี้อีอีอูอู
อีอีอูอูอืออือ
ที่จริงอ่ะของพี่หมิวก็เคยมีนะตอนป.3 ครูให้เรียนทำแล้วพี่หมิวก็ทำได้
อันต่อไปนะคะเนตรนารีลูกเสือน้องมุกเป็นเนตรนารี
จ้า
แต่ชุดเหมือนลูกเสือเลยอ่ะ
ส่งสังคมศึกษา
ไหน
นี่
โอเค
พี่หมิวเป็นคนจัดกระเป๋าเร็วเสร็จแล้วเห็นไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะจัด
หนังสือเยอะมาก
ประวัติศาสตร์
เรียบร้อยแป๊บเดียว
โอเคเรามาต่อของน้องมุกก่อน หมดยัง
อันนี้พุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เดี๋ยวสมุดเราก็พกไปหน่อยลูกไหนเจ๋งอ๋อมีที่รัดด้วยโอ้
นี่ เจ๋ง
ร้านหนังสือ
โห ถูกใจ
เฮ้ยน้องมุก มีไซส์กระเป๋าเหมือนพี่หมิวเลยพี่หมิวก็มีเบอร์ไซส์กระเป๋าที่จริงอ่ะที่จริงของพี่หมิวมันไม่มีนะแต่มันมีเฉยเลยนี่
ก็เวลาติดชื่อข้างหน้าแม่ว่าดีแล้วเพราะว่าพี่หมิวชอบหยิบกระเป๋าสลับกับคนอื่น
เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งคือแบบตกใจมากเลยอ่ะเพิ่งมารู้ตอนเช้า
สลับกระเป๋ากันใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้น้องมุกนะคะจะเป็นชื่อข้างหลัง
สลับกับเพื่อนคนหนึ่ง คือห่วงกระเป๋ามากการบ้านที่
น้องมุกชื่อข้างหลัง
ไหนน้องมุกเขียนยัง
ของน้องมุกจะเขียนชื่อข้างหลัง
ของพี่หมิวก็ยังไม่เขียนของพี่หมิวของน้องมุกเลยของน้องมุกแล้วของพี่หมิวเป็นภาษาไทยของน้องมุกเป็นภาษาอังกฤษแต่จริง
โอเค อ่ะน้องมุกเอาของเข้ากระเป๋าแล้วลูก
เดี๋ยวเรานะคะจะเอาของเข้ากระเป๋านะเดี๋ยว
จัดเข้าไปเหมือนเดิม
เปิดตัวล็อกก่อน
เปิดตัวล็อกก่อนอ่ะ
อันนี้แบบให้
เรียงเข้าไปดีๆเลยลูกแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ
นี่กระเป๋าอ่ะอันนี้ของน้องมุกอ่ะมันเป็นรีบๆมันเป็นแบบรูด เหมือนกับ
รีบๆไปเลยของพี่หมิว
อันนี้น้องมุกได้มาจากพี่หมิวใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ถูกแล้ว มันพี่หมิวอยากได้ยางลบที่มันลบปากกา มันลบดีคุณแม่ พี่หมิวอยากได้มาก
เดี๋ยวไปซื้อ
เย้
อยากได้แบบยางลบธรรมดา
นี่พี่หมิวจะให้ดูปากกาพี่หมิวมีอันนึงที่คุณป้าซื้อให้
ป.2 หนูก็ต้องใช้ปากกา
ตอนนี้ใช้อะไรน้องมุกอ่ะ
ใช้เป็น
ที่จริงอ่ะโรงเรียนน้องมุกอ่ะ
เรียงเข้าไปดีๆพี่หมิวช่วยดูดิ
ก็เกือบใช้หมดเลยนะ เพราะว่าเขาต้องตรวจงานเองใช่ไหมน้องมุกใช่
ช่วยน้องดู
พี่หมิวจะเรียนมาก่อน
แต่ตอนนี้นะคะพี่หมิวไม่ได้เรียนแล้วนะ
นี่ ไอ้คุณป้าซื้อให้น่ารักมากเลยพี่หมิวชอบ เป็นปากกาดำ
คิตตี้เหรอ
ใช่
จริง
ที่จริงแบบนี้พี่หมิวก็มีหลายอันเลยแต่ว่า
แต่ยาน้องมุก
อัน นี้ซื้อมาจากตลาดนัดอินดี้ นี่นะคะก็คือกระเป๋านักเรียนนะคะของพี่หมิวกับน้องมุกค่ะก็เปิดให้เพื่อนดูเรียบร้อยแล้วค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
กดซื้อตะไคร้ด้วยนะ